สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์เข้ามาในตัวเมืองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปที่คนเยอะๆนะคะ ก็มาที่สถานที่น้องทิพย์เคยมาเรียน เป็นมหาลัยเชียงตุง ที่น้องทิพย์มาเรียนนะคะ ก็มาซึมซับบรรยากาศความหลังกันนะคะ ไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่จบไปแล้วไม่ได้มาตรงนี้ 3 ปีแล้ว นี่ อันนี้ที่เป็นที่น้องทิพย์มาเรียนนะคะ ที่น้องทิพย์มาเรียนมหาลัยประจำเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ไม่มีคนมานะคะ ไม่มีคน ไม่มีคุณครูอะไรเลยสักอย่างนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า อันนี้เป็นตึก เขาเรียกว่าตึกหอประชุม ตึกหอต่างๆ ที่ ตึกหอที่มีเมเจอร์แต่ละสาขาเนาะ แต่ละสาขาแต่ละเมเจอร์นะคะ ก็มีตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่เปิดนะคะ เพราะมันเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็ปิดมาได้หลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่เกือบปีแล้วอะ ตอนที่น้องทิพย์อยู่นี่ตรงนี้ไม่มีเลยนะคะ ตรงที่นั่งเล่นนี้ไม่มีเลย น้องทิพย์นี่มาสมัยก่อนแล้ว สมัยนี้คือแบบโห นี่มีที่แบบเล่นออกกำลังกายแบบนี้ด้วย มีที่ต้นไม้ก็ตอนที่น้องทิพย์อยู่ก็ไม่ได้โตขนาดนี้เนาะ ตรงนู้นเป็นร้านอาหารก็ไม่มีนะ เพราะว่าตรงนี้มันเงียบเชียบ เงียบชิบชิบชิบ เงียบมากเลย มีแต่น้องทิพย์คนเดียวมั้งที่อยู่ตรงนี้อะ นี่ มหาลัยที่นี่จะชื่อว่า เชียงตุง University นะคะ ก็เป็นเชียงตุง University นะคะ ก็เป็นภาษาไต ตรงนี้จะสวยมากเลย นี่น้องทิพย์ได้มาซึมซับบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ย ก็ไม่ได้มา 3 ปีแล้วเนาะ ก็ที่นี่จะเป็นหอประชุมด้วย แล้วก็จะเป็นสาขาแต่ละสาขาที่เป็นหอ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาแยกสาขาไว้อะ ก็จะเป็นห้องเป็นห้องแบบนี้เนาะ ตรงนี้ที่นี่จะมีกี่สาขานี่ ประมาณ 10 กว่าสาขานะคะ ที่เรียนตรงนี้เนาะ ประวัติศาสตร์ แล้วก็มีต่างๆนะคะ มี ถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกยังไงดีนะ ถ้าเป็นน้องทิพย์ก็พูดไม่ถูกนะคะ ก็เอาเป็นว่าที่นี่จะมี 10 สาขานะคะ ก็อยู่ตรงนี้รวมกันที่นี่จะมีคนเรียนเยอะมากเลยนะคะ คนเชียงตุงเราจะเรียนมหาลัยตรงนี้เยอะมากนะคะ ก็จะมีอีก2มหาลัยนะคะ ที่2มหาลัยนั้นก็จะเป็นเรียนสาขาเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ที่นี่จะเป็นสาขาย่อยเนาะ สาขาย่อยต่างๆมีเยอะมาก แล้วคนส่วนมากก็นิยมกันมาเรียนตรงนี้ ตรงนี้มันง่ายนะคะ ถ้าไปเรียนตรงนู้นมันต้องเรียน เขาเรียกว่าอะไร คะแนนเยอะๆถึงจะเข้าได้นะคะ แต่ตรงนี้คะแนนแบบต่ำสุดก็มาเข้าที่นี่ได้เลยนะคะ ตรงนู้นมันต้องมี อันนี้เยอะเนาะ นี่ เรามาดูกัน แต่เขาไม่เปิดให้เราเข้าไปนะ แต่น้องทิพย์ว่าจะขึ้นมาดูตรงนี้นะคะ คุณครูก็น่าจะกลับเมืองไปหมดแล้วมั้ง เพราะว่า แต่คุณครูแต่ละที่ก็มาจากประเทศ ไปมาจาก เขาเรียกว่าอะไร มาจากเมืองพม่า เมืองพม่าอีกแหละ มันดาเลย่างกุ้งประมาณนี้เนาะที่มา ตรงนี้จะเป็นที่เราถ่ายรูปสวยๆ สวยๆนะคะ เข้าไม่ได้ ปิดประตูไว้ แล้วเรา เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปดูที่น้องทิพย์นั่งเรียนนะคะ ที่นี่แค่เป็นที่เรามาประชุมกัน แต่ละสาขาแต่ละที่มาประชุมกันตรงนี้นะคะ ทิพย์กลัวหมา หมามันมองหน้า อย่านะ หมาเยอะมากเลย แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่ง คือ จะเรียกว่ายังไงดี เดี๋ยวเราทิพย์เดินไปเอาดีกว่า แล้วเอามอไซค์ไว้ตรงนี้ดีกว่า คือที่สมัยก่อนนะคะ ที่โรงเรียนที่มหาลัยเรานะ น้ำไม่มี มันยากที่ตรงที่แบบว่ามาเข้าห้องน้ำน้ำมันไม่ค่อยมีนะคะ แต่สมัยนี้โหแบบโหน้องทิพย์ตั้งแต่น้องทิพย์เรียนจบไปคืออะไรก็มีทุกอย่างนะคะ คือโอ้ยตอนที่เรียนนี่แบบถ้าจะเข้าห้องน้ำนี่แบบ <laughs> ต้องทนเอาทนเอาหรือไม่ก็ไปเข้าห้องน้ำตามที่ร้านค้าเขาแบบนี้เนาะ น้ำมันไม่มีน้ำมันไม่สะอาดด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นหอที่เราเรียนนะคะ ก็ทำเพิ่มขึ้นมา 1 2 ตอนที่น้องทิพย์อยู่ก็ 1 2 3 4 5 ถึงตรงนู้นเองนะคะ อันนี้คือทำเพิ่มมาอีก2เนาะ ตรงนี้บริเวณนี้กว้างขวางมากนะคะ ก็น่าจะแบบทำเพิ่มมาเรื่อยๆนั่นแหละ มีงบเท่าไหร่ก็จะทำเพิ่มมาเนาะ อันนี้เป็นหอ แต่ละหอ แต่ละหอก็มีชื่อนะคะ อันนี้ชื่ออะไรครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ตองจี้ชอง จัง ตองจี้สอง <laughs> ตองจี้สอง ก็ถ้าเราจะมาเรียนหนังสือก็จะมานั่งเรียนตรงนี้นะคะ นี่ แต่ละหอก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ขับมอเตอร์ไซค์กันทั้งนั้นเลย ไม่เลือนแบบนี้หรอก แค่นี่ แค่ตรงนู้นมาที่นี่เองนะคะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ ไม่มีการแบบเดินมาเอาเนาะ อันนี้ก็คือน้องทิพย์เดินมาให้พี่ๆทุกคนรับทราบนะคะ นี่ก็เป็นหอหนึ่ง แล้วก็หอแต่ละหอก็ใส่สีแบบแจ่มใสกันทั้งนั้นเลยนะคะ สีไม่เหมือนกันสักอันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหอหนึ่ง มันมีห้องน้ำแต่ละหอมันมีห้องน้ำอยู่แต่ว่าน้ำมันไม่มีนะคะ น้ำมันไม่มีเขาก็ปิดไว้แบบนี้เนาะ นี่ดูดิ หอนี้เป็นสี ถ้าแบบว่าแต่งแบบสวยๆมา มันจะดูดีขนาดไหนเนาะ ตรงนี้ก็คือจัดเป็นที่นั่งที่ต้นไม้ใหญ่ๆโน่นนี่นั่นก็จะสวยขนาดไหนเนาะ แต่ละที่เนาะ เราก็เรียนตามที่มีเนาะ ก็ได้มาแนะนำให้พี่ๆทุกคนได้เห็นมหาลัยของน้องทิพย์นะคะ ก็อีกมหาลัยหนึ่งก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเลยนะคะ มันไม่อยู่ใกล้กันเนาะ อยู่อีกที่หนึ่ง แต่มหาลัยนั้นน้องทิพย์ยังไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปแบบนี้ได้ไหม แต่ที่นี่เขาเปิดไฟ 24 ชั่วโมง แต่ว่าข้างในแบบนี้เราเข้าไปไม่ได้ เขาล็อกทั้งหมดละ โน้ย มาซึมซับบรรยากาศนี้แล้วก็คือคิดถึงเพื่อนๆที่ได้นั่งเรียนด้วยกัน แบบหยอกล้อเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันเนาะ มันรู้สึกแบบได้บรรยากาศมากเลยถ้ามาตรงนี้เนาะ ก็อย่างว่านั่นแหละ โตขึ้นมาต่างคนต่างออกไปทำงาน ไปหาประสบการณ์แต่ละคนไปนู่นไปนี่ เราก็ห่างหายกันไปนาน เพื่อนๆก็ไปมีครอบครัวอะไรไปแล้วก็มีบ้างนู่นนี่นั่นเนาะ อย่างเราก็ทำงานหาเลี้ยงชีพเราไปเลย เขาก็หาเลี้ยงชีพของเขาไปนะ ก็โรงเรียนก็ได้เป็นแค่อดีตเนาะ อดีตโรงเรียน มีได้แต่เป็นอดีตแต่ ไม่เป็นไร เราก็มาซึมซับบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะคะ คิดถึงเพื่อนร่วมเรียนด้วยกัน เขาจะได้เห็นคลิปน้องทิพย์ไหมก็ไม่รู้นะ จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้จะได้คิดถึงกันบ้างไหม ก็ส่วนมากคุณครูที่นี่ก็จะเป็นไม่ค่อยมีคุณครูในเชียงตุงนะคะ มันก็จะเป็นคุณครูต่างถิ่นมาเยอะเลยคุณครูก็จะสลับกันไปมานะคะ คุณครูก็จะสลับกันคือแบบไม่มี เขาไม่อยู่แบบยั่งยืนเนาะคุณครูก็ อันตอนที่สอนน้องทิพย์ก็น่าจะแบบไปหลายที่หลายทางแล้วนะคะ ก็อาจจะ ไป ไกลแล้วนะ ก็ คือถ้าคุณครู บ้านคุณครูที่เป็นมีบ้านพักของ ข้าราชการก็มีนะคะ ตรงนู้น คุณครูน้องทิพย์ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะไปเยี่ยมเยียนก็ไม่ได้แล้ว เพราะคุณครูนี่มันน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ น้องทิพย์ก็ไม่ได้มาเรียนไม่ได้มาอยู่เรียนตรงนี้3 ปีแล้วก็น่าจะเปลี่ยนไปละ ตอนที่น้องทิพย์อยู่ก็มีคุณครูเปลี่ยนปี ละคนสองคนปีละคนสองคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ คุณครูที่นี่ไม่ใช่เป็นคุณครูที่เชียงตุงนะคะ เขาก็ไม่ได้อยู่นาน เขาเป็นครูต่างถิ่นนะคะ บริเวณตรงนี้ก็กว้างมากแล้วอีกอย่างหนึ่ง มีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งถ้ามามหาลัยนะคะ ก็จะมีคนแต่งตัวสวยๆ เพราะว่ามหาลัยเราเป็นแต่งตัวแบบ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวยูนิฟอร์มนะ มันไม่มีนะคะ ตรงนี้แต่งตัวได้ตามปกติ แต่ว่าผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงนะคะ ใส่กางเกงยีนไม่ได้นะคะ ตอนที่น้องทิพย์เรียนนะคะ แต่สมัยนี้คือแล้วแต่สไตล์นะคะ แต่งกางเกงยีนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่น้องทิพย์เรียนอยู่นะ ถ้าใส่กางเกงยีนเข้ามาในเนี่ยนะ จะมีคนมองเยอะมาก เขาต้องใส่ผ้าถุงอย่างเดียวเนาะ จะมีคนมองเยอะมากแล้วอย่างหนึ่ง คุณครูก็จะ เรียกไปพูดนะเรียกไปว่าอะไรประมาณนี้เนาะ
นะคะต่อว่า
เพราะว่าทางโรงเรียนเราเขาไม่ให้เราใส่กางเกงยีนหรือกางเกงขาสั้นนะคะ แต่ สมัยนี้เห็นน้องๆเขาบอกว่ากางเกงยีนก็ใส่เข้ามาเรียนได้แล้วนะคะ ตามสไตล์เนาะ ฟรีสไตล์อะที่เขาเรียกว่าแต่งตัวฟรีสไตล์แต่ว่ากางเกงขาสั้นไม่ห้ามใส่นะคะ ใส่กางเกงยาวเสื้อยืดแล้วแต่แต่งแบบ แล้วแต่เราตามสบายนะคะ สมัยก่อนคือ โอ้โห ถ้าเราได้มาเรียนมหาลัยแล้วคือมันรู้สึกแบบดีมากเราอยากจะแต่งตัวอย่างไรที่ตามสไตล์ของเรามันได้เลยนะคะ แต่งตัวสวยๆแต่งทาหน้าทาปากทำสีผมได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่เราอยู่มัธยมหรือชั้น 1ถึงชั้น 10นะคะ ชั้น 10ก็เทียบเท่ากับมัธยมนะคะ ก็จะให้ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ ก็ชุดยูนิฟอร์มเราก็คือเป็นชุดเสื้อขาวซิ่นผ้าถุงสีเขียวนะคะ ก็จะใส่นั้นประจำเลยนะคะ ถ้าใครไม่ใส่เสื้อขาว เสื้อสีขาวแล้วก็ผ้าถุงสีเขียวก็ไม่ได้นะคะ ตอนนั้นคือทำผมก็ไม่ได้ ตอนที่เรียนมัธยมอยู่เนาะ ทำผมก็ไม่ได้ ผมที่แบบ ปล่อยผมก็ไม่ได้ ก็ต้องรวบรวมผม บางโรงเรียนยิ่งกว่าอีกนะคะ คือต้องแบบ ถักเปียนะ ถักเปียสองข้างตลอดนะคะ ถ้าผู้หญิงก็ถักเปีย ผู้ชายก็ทำผมแบบ ทรงแบบดีๆหน่อยเนาะ ก็ถ้าใครได้ผ่านชั้น 10หรือมัธยมแล้วคือได้มาอยู่มหาลัยคือแบบเท่มากแล้วนะคะ คือแบบได้เห็นสาวๆสวยๆแล้วก็มีหนุ่มๆหล่อๆกันเยอะแยะ เพราะว่าการแต่งตัวแต่งกายของแต่ละคนมันก็เป็นฟรีสไตล์ของใครของมันเนาะ มันก็รู้สึกแบบ ดูดีไปหมดเลยนะคะ ก็อย่างนั่นแหละ ตอนที่น้องทิพย์เรียน น้องทิพย์ก็ เคยเห็นพี่อันแน่มาถ่ายไหมแรกๆอะ ประมาณนั้นอะ แต่งตัวประมาณนั้นอะ ที่มาโรงเรียนก็ไม่ได้แบบแต่งหน้าแต่งตาเหมือนประมาณนี้นะ <laughs> สมัยนี้นี่น้องทิพย์แต่งนะ ถ้าไม่แต่งไม่ได้ คือแบบสมัยก่อนคือแบบตอนเรียนอยู่ก็คือเรียน ไม่คิดแบบอยากจะแต่งหน้าเหมือนคนอื่นเขาเลยนะ แต่ตอนนี้คือ ไม่ได้แล้ว ต้องแต่งหน้าแต่งตา แก่มาเรื่อยๆแล้วเนาะ สมัยนั้นคือยังเป็นละอ่อนอยู่ก็ไม่รู้จะแต่งตัวแต่งอะไรก็ สไตล์เราก็ใส่ผ้าถุงเสื้อยืด เสื้อหนา ก็มาโรงเรียนมาเรียนเนาะ มาหาเพื่อนมาเรียน โอ้ย สนุก สมัยก่อนคือตอนที่เข้าโรงเรียนก็สนุก สนุกอีกแบบนึง ตอนที่ทำงานก็ น้องทิพย์ต้องทำอันนี้นะ เพราะว่าพ่อแม่เราก็เป็นคนยากจนเนาะ น้องทิพย์ก็ต้องทำงานด้วย เรียนไปด้วยนะคะ คือทำงานนั่นก็คือที่ แต่ก่อนที่เชียงตุงเราจะมีงานบ่อยมากเลยนะคะ ก็ไปทำงานตอนกลางคืน เขาเรียกเล่นอะไร เล่นที่เป็นลูกเต๋าอะ สูงต่ำนั่นอะ เราเป็นลูกจ้างเขาอะ นั่นแหละ ก็ วันก็ตอนกลางคืนเราก็ไปทำ อันนั้น ตอนตกตอนกลางวันเราก็มาเรียนนะคะ ก็ได้เงินจากตรงนั้นไปเรียนนะคะ ก็ค่าเทอมไม่แพง ที่นี่ค่าเทอมไม่แพงเลยนะคะ ก็เสียค่าที่ เสียอะไรเยอะที่สุดก็คือ ค่า หนังสือ ค่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ค่าเทอมมันไม่แพงที่นี่ แต่ว่าค่าสมุด ค่าหนังสืออะ ค่าหนังสืออะเยอะนะคะ ก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ คุณครูแล้วก็กับเราก็มัน อยู่ด้วยกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะคะบางคุณครูเนาะถ้าคุณครูแบบ ร้ายๆหน่อยก็คือไม่ค่อยสนิทถ้าคุณครูที่ไม่ค่อยร้ายก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะคะก็สนุกสนุกตอนที่เราเนี่ยมันเป็นฟรีสไตล์ฟรีทุกอย่างเลยเราอยากจะทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะคะการเรียนของเราก็ต้องเรียนได้ดี ได้ดีด้วยนะคะเราถึงจะได้ขนาดนี้เนาะ ถึง กว่าเราจะได้มาอยู่มหาลัยมันไม่ได้ง่ายๆนะคะต้องทุ่มเททั้งใจทั้งกายทั้งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเรามาอยู่มหาลัยมันก็จะเป็น มีความสุขไปแล้วก็ปลดปล่อยโลกไปตามที่เราเรียนมาทั้งหลายเนาะ โอเควันนี้น้องทิพย์ได้มาแนะนำจากที่น้องทิพย์ได้เรียนมหาลัยตรงไหนนะคะก็ได้มารับรู้แล้วเนาะก็ รูปภาพที่น้องทิพย์เคยรับปริญญาแล้วก็ตอนนั้นน้องทิพย์เพิ่งแบบไม่ได้ทำคลิปเนาะก็เลยไม่ได้แบบบันทึกวิดีโอของน้องทิพย์ไปรับปริญญาเนาะ น่าเสียดายจังเนาะ ช่วงนั้นน่าจะทำแล้วเนาะจะได้เห็นตัวเองรับปริญญารอยยิ้มของตัวเองรอยยิ้มแม่จากตอนนั้นแม่ยังอยู่รอยยิ้มแม่อีกนะคะก็น่าจะได้เห็นเนาะช่วงที่เราถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้คือแบบ ตอนนี้คือแบบได้ดูแต่รูปภาพได้ดูแต่รอยยิ้มของแม่รูปภาพของแม่ แค่นั้นเองนะคะคือไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวของแม่เนาะ ตอนที่น้องทิพย์ทำคลิปแล้วก็ไม่มีแม่แล้วนะ <laughs> โอเคค่ะก็ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ได้มาแนะนำพูดคุยแล้วก็ ซึมซับบรรยากาศของน้องทิพย์ตั้งแต่น้องทิพย์เรียนมหาลัยมานะคะก็มันรู้สึกแบบสมองมันคิดไปตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนตอนถ้าฉันเป็นตอนนี้ฉันทำงานได้ขนาดนี้แล้วฉันคงจะแต่งตัวมาที่โรงเรียนขนาดไหนแบบเนี้ยมันจะคิดแบบนี้เลยนะเพราะว่าสมัยนั้นเราไม่มีเงินเนาะเราก็ตามเสื้อผ้าของเราก็ไม่มีฮิตตามเขาเนาะแต่สมัยนี้คือเราก็มีเงินใช้แล้วก็หาเงินได้ตัวเองก็คือแบบ เฮ้ยทำไมไม่เป็นสมัยก่อนนะเราตอนนี้เราจะได้แบบ ขนาดไหนวะ <laughs> คิดแบบนี้ก็เดี๋ยวมันก็ เอาย้อนอดีตไปไม่ได้เนาะเราก็ได้แค่มีความทรงจำดีๆกับโรงเรียนนี้มหาลัยนี้นะคะ ก็จบมาแล้วนะคะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แก่แล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปนะคะแล้วก็จะได้ สู้งานต่อไปด้วยกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย